เดี๋ยวต้องร้องเพลงให้กูอีกนะเนี่ย
มึงใช้อะไรกูนักหนาเนี่ย
เอ้าต้องใช้
กูเหนื่อยแน่ๆเจี๊ยบ
เหนื่อยเหรอเหนื่อยไหม
เออ
มึงเล่นต่อ
อะไรนะหมี หมีเล่นแค่นี้หมีบ่น
เออ
แม่งใช้กูขึ้นเวทีขึ้นฉากขึ้นเครื่องเสียงกูยังไม่บ่นสักคำเลย
เอาอ่ะไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันอุ้ยขอโทษไม่ต้องเถียงกันเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะไรไม่ต้อง
เดี๋ยวเราเราไม่ใช่แม่ทัพไพฑูรย์
ฆ่าแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมันไม่ไอคนนี้ไม่ใช่แม่ทัพไพฑูรย์ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงใจเย็นๆดิ
เราอยากได้ตังค์
เออฟังเขา
เราเลยแกล้งบอกว่าคืนนั้นแม่ทัพไพฑูรย์
เดี๋ยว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 
เขาไว้ฟังเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
กูว่าแม่ทัพไพฑูรย์เน่าแล้วล่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
รู้สึกเหม็นเหม็นเนี่ย
อ๋อถุงเท้าถุงเท้ากูเอง
โอ้โห้
โอ ยไม่ใช่ใจเย็นๆกัน
สักก็มั่งนี่เวลาไม่มีแล้วไงเนี่ย
เออ
ถ้าหัวหน้าไม่ถอดกูนะกูไม่ใส่แม่งเลย โน่น
นู่น
ไหน
รออยู่นี่
เออ
มึงพาบัวขาวไปซ่อนไว้หน้าที่ใด
ตอนนี้พาบัวขาวมาแล้ว
นี่บัวขาว
ยืนเป็นเจ้าอยู่นู่นสีส้มนู่นคนนั้นน่ะบัวขาวไงเมียมึงมาแล้ว
เนี่ยน้าบรรทูล
ว่าไง
ใจเย็นๆฉันไม่ได้เป็นแม่ทัพไพฑูรย์มองตรงนั้นเห็นหมีไหม
เนี่ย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 บัวขาวเนี่ย
มึงไงมันเดี๋ยวมันพูดชกลอะไรนะ
ฉันไม่ใช่แม่ทัพไพฑูรย์
เออ
ยืนตรงนั้นน่ะ
เออ
เห็นหมีไหม
มันจะเหม็นน่ะ
บัวบัวขาวบัวขาว
เนี่ยกูว่าตรงเนี้ยเหม็นไอ้บ้า
บัวขาวนี่เหรอไม่ทำไพฑูรย์
มาแล้วหรือน้องบัวขาว
บัวขาว
เบาอีดอก
เยี่ยกระเทยหน้าเหมือนเต้าหู้ยี้ยังไงไม่รู้อ่ะ
มาหมีเนี่ย หมีเนี่ย
ลิเกเรานี่ก็เธอเป็นครึ่งโลงเลยเนาะ
หมี หมี หมีหมีจะทำแบบนี้ถ้าหมีได้เขาหมีต้องรับผิดชอบนะหมีนะ
แน่ โถเบาไปอีทูล
กูจะใช้กูจะใช้มาลายนาคมากก็ เดี๋ยวก่อน
รัก มาก่อนใคร ช้าไปต้องทำใจอย่างแน่นอนฉันจะไปขอเธอให้รอไปก่อน
กูเริ่มเกลียดมึงเลย
เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยไงวะ
อ่อนๆเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อน
ทำไมไม่
สงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รัก มาห้าปี เขาคนดีเขาหอมทีก็ไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหม
เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่
อะไรนะของตัวเอง
ว่าฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอม
อะไรแบบนี้ มึงเป็นอะไรแบบนี้
จะปลอบอยู่เสมอ
มีอย่างนี้ด้วย
อันนี้เฉลิมชัย
จะให้เขาแก่พ่อแม่สุขอเธอ
อันนี้
ตกลงนะเออเธอ
อันนี้เฉลิมชัย
กูจะระพีพร
รอ
ไม่ใช่
รอ จะนอนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเดินทอง
นะหมีนะ
ดูท่าเฉลิมชัย
นี้คอยเสียที
ระวังไว้
เลยละ
ระวังตูดมึงไว้อันนี้คือท่าเฉลิมชัย
คือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอจอ
กูเห็นไอ้เต้น
สงสารฉันนอจะให้
เหมือนมากายภาพบำบัดยังไงไม่รู้อะ
ไหน
อย่ามา อย่า หมี หมีอะไรแบบนี้หมี หมีอ่ะหมีวันนี้พี่มีเมน
ใช่หรือไม่ใช่เลย
อยู่นี่เดี๋ยว ทำไมทำแบบนี้
เราโกหกท่านนี่แหละแม่ทัพไพฑูรย์
ไม่ทำไม่ทุน
คนนี้แหละ
มาถึงนู่นก็มาจับนู่นจับนี่ มาจูบบ้างมากอดบ้างมาจับบ้างแล้วถ้าเกิดกูได้เสียกูท้องใครรับผิดชอบ
เอ้ามึงก็ได้ฟรีไปไงฟรีฟรี
จะบ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
จะบ้าเหรอเดี๋ยวก่อน
นี่แหละแม่ทัพไพฑูรย์
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
บัวขาว
ทำไมจะพูดแบบนี้ น้องสาวข้าหลงไหลท่านจนลืมพ่อลืมแม่แม่ตกใจตาย เป็นเพราะเจ้าเป็นต้นเหตุ ทำตัวแบบนี้มันไม่สมควรที่จะเป็นพี่เขยกูโถ่ไอ้บัดซบ
เฮ้ย บ้านคุณ
ทำไม
ตีเหลือไหมเนี่ย
เอ้าตีดิกูจะยึดคณะมาลายหน้า
ตีเฉลิมพูดให้คนหมดว่าตีเฉลิมทำไม
แล้วถ้าเกิดฟื้นมาบ้านหนักกว่าเก่ากูโทษมึงเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยงงเงียบงงเงียบแล้ว
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเอาแล้วเอามามาแล้ว
เอา
มาแล้ว
อีกข้างหนึ่ง อ่าจะดึงจริงๆนะว่าบ้าเดี๋ยวนี้มึงเริ่มดึงหมดอาวุธกูจังเลยจำได้ยังเฮ้ยจำได้แล้วไอ้ลูกค้า
ไอ้ ไอบีเอ็ม
เฮ้ยจำได้ไอ้นี่หมอเทวดาไอ้หัวหายเลยเหรอนี่
นี่มึงหายแล้วอ่ะมึงจำเพื่อนได้แล้วอ่ะ
มึงสองคนเป็นเพื่อนรักของกูตาม
เออ
ตามย้ายชุดปล่อยให้บุรุษคนนี้อ้าว มาทำร้ายกูได้
ใจเย็นๆก่อนเพื่อน ถามเขาก่อนว่าเขาเป็นใครเพราะมึงเสียสติไล่ฆ่าพวกกูมา
ท่านเป็นใคร
ข้า ชื่อว่าเพทาย เป็นพี่ชายของบัวขาวที่เป็นเมียเจ้าอย่างนั้นล่ะ
พี่เมีย เฮ้ยพี่เมียนี่ว่า
พี่ชาย
พี่ชายบัวขาวอ่ะ
น้องสาวของข้ามาได้เจ้าเป็นผัว จะลืมพ่อลืมแม่ไม่ยอมกลับบ้าน ไม่ส่งข่าวคราวจนแม่ข้าต้องตรอมใจตายเพราะเจ้า น้องเขาไปไหนบัวขาวไปไหน
ด้วยยามนี้บัวขาว ถูกส่งตัว ไปเป็นจารสตรีณแผ่นดินของกษัตริย์เพชรสิน ที่เกลียดสตรีเป็นที่ตั้ง การนี้ จึงทำให้ข้าแม่ทัพไพฑูรย์ ต้องเสียสติ ดีบ้างร้ายบ้างก็ด้วยใจที่เป็นห่วงบัวขาว เกรงว่านางจะไปตายเสียโดยเปล่าประโยชน์
แล้วพวกเจ้าเป็นผู้ชายแท้ๆน้องสาวของข้าเป็นผู้หญิง ทำไมต้องให้น้องข้าไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เจ้าก็รู้ น้องข้านั้น ส่งไป มีแต่ทางตายทั้งนั้นทำให้พวกเจ้าเป็นผู้ชายอกสามศอกทำไมมีใครกล้า
บอกบอก
ถึงต้องส่งน้องสาวเข้าไปแบบนี้
บอกบอก
ด้วยเป็นคำสั่ง ขององค์พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินล้านนา ข้า แม่ทัพไทย ก็สุดที่จะขัดคำสั่งได้
เจ้าก็ใช้ไป ไม่ใช่ก็ บังคับไปเจ้าก็ใช้ไป
เจ้าใช้ไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องเจอกับกู
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะไปเร็ว
พี่เพไทย
ใช่
พี่
ติดตาม